ยกสูงง่ายต่อการดูแลครับเป็นลักษณะนี้นะครับพับครึ่ง แล้วก็หมักดินนะครับขี้ไก่ครับ ตามด้วยฟางครับพอดีฟางของเราเป็นฟาง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนานาสาระของเรานะครับ ครับวันนี้หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการตัด ยางล้อรถเก่านะครับเพื่อทำเป็นแปลงผักนะครับเราก็ได้ยางล้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ นำยางล้อรถที่เราตัดแล้วนะครับ ไปทำเป็นแปลงผักเพื่อ ปรุงดินไว้ปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับ ก็พอดีผมมีตอไม้เก่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตอไม้เก่า เราจะมาทำเป็นฐานเพื่อยกสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการดูแล ง่ายต่อการบำรุงดินนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการทำ แปลงผักกันครับด้วยยางล้อรถเก่าครับไปครับ ครับอันดับแรกเดี๋ยวเราเอาล้อรถ ไปวางบนตอไม้ครับ ทำ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับดูครับได้ลักษณะนี้ครับ ผืนยกสูงง่ายต่อการดูแลครับ ต่อไป ตรงนี้ เป็นช่องนะครับเราต้องอุดไว้เพราะว่าเดี๋ยวดินที่เราจะมาใช้ปลูกผักมันร่วงหล่นนะครับเราก็ใช้สแลนเก่าที่เรามีเศษสแลนนะครับ ตัด เป็น ผืนลักษณะนี้นะครับพับครึ่ง เราจะปูครับ ปูลงไปบริเวณ เนาะตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำดิน ที่เราเตรียมไว้ลงไปใน ยางล้อรถวงนี้นะครับตรงกลาง เราไม่ต้องไปเจาะรูเราไม่ต้องทำอะไรนี้เดี๋ยวเรารดน้ำก็น้ำก็จะซึมลงผ่านลงไปอย่างนี้โดยธรรมชาติ ก็จะไม่ชื้น น่าจะพอเหมาะกับผักที่จะดำรงชีวิตอยู่ในนี้ไปเดี๋ยวเราไปเอาดินมาลงกันครับ ครับดินพร้อม ตามด้วยน้ำอ่อนครับพอประมาณ แล้วก็หมักดินนะครับ แกบหนึ่งขัน คนให้เข้ากัน ขี้ไก่ครับ ตามด้วยฟางครับพอดีฟางของเราเป็นฟางที่หมักไว้ เกือบย่อยสลายหมดแล้วนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มเรียกจุลินทรีย์ในดินได้เป็นอย่างดีนะครับ สุดท้าย ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพครับ เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการทำแปลงผักจาก ยางรถยนต์เก่านะครับ เราได้ปรุงดินเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับวิธีการปรุงดินนะครับ ส่วนผสมในดินเนี่ย วิธีง่าย ๆเลย เรามีอะไรก็ใช้อันนั้นครับ ผมมี วัตถุดิบ ที่จะใช้มีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้เอาสิ่งที่เรามีอยู่ครับ ก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเราครับ หลังจากนี้อีกประมาณ 7 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ต้นผักที่เราได้เพาะไว้มาปลูกครับ เราจะหมักดินไว้ก่อนสัก 7 วันเพื่อ ให้จุลินทรีย์ทำงาน นะครับ และจะนำ ต้นผักที่เราได้เพาะไว้มาปลูก เพื่อให้เขาได้เจริญงอกงาม นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้อาจจะมีสาระเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ท่านได้นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันนะครับ พบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย